สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็จะมาอ่านแบบที่ชื่อว่า Mega Mansion Tycoon ครับซึ่งแบบนี้เป็นแบบสร้างแมนชั่นนะครับนะเห็นไหมดูจากตัวอย่างก็คือแบบ แมนชั่นใหญ่มากแล้วก็ดูสิ สวยมากเลยอะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยไปงั้นเพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มสร้างแมนชั่นของเรากันเลยโอเคตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้วครับซึ่งก็นี่คือพื้นที่ที่เราจะสร้างแมนชั่นของเราค่ะมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยเราจะเริ่มจาก driveway กันก่อน ว้าวสวยมาก อ่ะสร้างเพิ่ม land หน่อยสร้าง pad หน่อยแล้วก็เอาแบบนี่คืออะไรอ่ะ ม่วงนี้ทำเงินหรือเปล่าพักโอ้โห25,000เอาเงินมาจากไหนมาซื้อโอเคอ่ะเราซื้อประตู โอเคเราได้ประตูมาแล้วเราก็ซื้อหน้าต่างด้วยโอเค เราซื้อหน้าต่างฝั่งหนึ่ง แล้วก็หน้าต่างซื้อมาเยอะๆซื้อมาอ่ะกำแพง ซื้อฟลอร์ ซื้อพวกแบบ wall panel ข้างนอกมีให้ซื้ออยู่ผมไปดูก่อนว่ามันมีอะไร อันนี้เราจะยังไม่ซื้อตอนนี้หรอกเพราะมันโคตรแพงเลยเราเอาเงินที่ไหนมาซื้อโอเค driveway wall อ๋อโอเคแล้วก็มีไฟ สวยจัง โอเคแล้วก็ driveway wall อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โอเคฝั่งนี้ไม่มีไฟ แต่ว่าเราได้ ทางขึ้นมาที่จอดรถของเราแล้ว มางั้นเราเข้ามาดูในนี่ก็ต่อเลยเหรอ มา ในนี้ก็ มันจะมีฝั่งหนึ่งโอเคนี่ให้ซื้อพื้น960ทำไมแพงจัง อ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้3,000โอ้โหไปแล้วเงินผมอ่ะประตูอ่ะไฟอ่ะไม่พอละ <laughs> ไม่พอละ5,000ซื้อเลยบ้าง โอเค ให้ซื้อไม่ซื้อไม่ได้โอเคเราซื้อประตูได้ โอเค ซื้อได้อีก800เนี่ย800ซื้อเลยบ้าง รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรให้ซื้อเราก็ ดูซิฝั่งนี้มีอะไรให้ซื้อ ฝั่งนี้มีพวกแบบอ๋อนี่เป็นห้องรับแขกมั้งนี่ โอเค เรามาดูเงินเรามาเก็บเงินเรากันก่อน ตอนนี้ทำเงิน23ต่อ เราจะได้ทำเงินนี่ไงเราได้มาอีก5,000แล้วโอเคเรากลับมากันต่อที่ห้องนี้เราจะซื้อไฟ อ้าวเออลืมไปเรามีแค่5,000เราซื้อไปโอเค เราจะซื้อไฟแล้วก็ซื้อพวกแบบ ซิงค์แล้วก็ประตูไม่ได้อันนี้ได้โอเค กระจกอ๋อนี่เป็นห้องน้ำไหนล้างมือสิ อ๋อ อ๋อ โอเค ฮะ แค่เปิดน้ำปิดน้ำโอเคเราเหลือเงินแค่74เราไปเอากดเพิ่มกัน <laughs> เงินไม่พอแป๊บเดียวเอง ต้องวิ่งไปวิ่งมาพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วด้วย ดูสิพื้นที่ใหญ่มาก คนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วน่ะเขาไปกันหมดแล้วเรายังอยู่นี่อยู่เลย เขาน่าไปแบบ ที่อื่นกันแล้วหมดแล้วโอเค2,000ซื้อเลยบ้าง เอาฝั่งนี้กันก่อนมา โอเคเราซื้อเคาน์เตอร์ได้ เราซื้อ นี่ cabinet โอเคชั้นเก็บของ ฝั่งนี้เราซื้ออะไรไม่ได้เลย เราต้องรอก่อน โอเคก็มีอีกหลายอย่างให้ซื้อ งั้นเราก็จะ รอให้มันเก็บตังค์ไปก่อน 29 ต่อวินาทีก็ถือว่าได้เยอะ นี่ไงแป๊บเดียวได้มา1,000ละ ไป เดี๋ยวไปซื้ออีกรอบนึงโอเคกำแพงอะ เราได้มา30 บาทต่อวิละ มา ซื้อก็ยังซื้ออะไรไม่ได้เลย โอเค มันก็จะแนะนำให้ไปซื้อฝั่งนู้น เงิน อุ้ยแล้วล็อกประตูได้นี่หว่า ไหนลองดูสิ เออ ล็อกจริงด้วย อ่ะ ปลดล็อกก็ ปลดล็อก เดี๋ยวนะ ปลดล็อกแล้วนี่ โอเค เออ โอเค กลับมาที่ ตู้เทียมว่า เออ เอ้ยไปรษณีย์ ได้เงินอีก2,000เป็น3,000กว่าๆเรามาดูฝั่งนี้กันต่อ ฝั่งนี้มีอะไรให้ซื้อ มีกำแพงกับเคาน์เตอร์ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอ่ะ ฝั่งนี้มีอะไรน่าสนใจไฟไม่แน่นอน กำแพงเนี่ย โอเค แล้วก็โถส้วมราคาป้าโถส้วมราคาตั้งพัน แพงจัง ของเกมนี้แพงโคตร อ่ะ เราไปเอาตังค์กัน กด shift วิ่งได้ไหม มัน ไม่ได้ช่วย โอเค สรุปก็คือกด shift วิ่งไม่ได้ อ่ะ รู้สึกตอนนี้เริ่มกลางคืนละ โอเค มาต่อกันเลยกำแพงกับเคาน์เตอร์ซื้อกำแพงอ่ะ อ๋อ โอ้โห garage roof ฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง ยังไม่ได้ดูฝั่งนู้นเลย ฝั่งนี้ดูแล้วมันมีแต่แบบพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้โอเคกำแพงอะไรพวกนี้ โอเค ตอนนี้เงินก็ยังน้อยอยู่ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็รอไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ได้ แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย มืดมากแล้ว โอเค ได้มาอีก2,000ได้มาไวมากเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวได้100ละ โอเค ตอนนี้ก็เราคงต้องซื้อไฟซื้ออะไรแล้วล่ะ เพราะมันเริ่มมืดแล้ว มันเริ่มมองไม่เห็นแล้ว Garage roof 3,000 Garage door ทำไมอันนึงแพงอันนึงถูกล่ะ งง เสื้อนดิเดี๋ยวนะ ไปดูฝั่งนู้นกัน เอออยากซื้อส้วม ขอดูส้วมหน่อย ส้วมราคา1,000โอเค ก็ อุ้ย ก็สวยดีนะ อันนี้เป็นห้องน้ำเฉย แบบห้องน้ำที่แบบ ก็โอเค มีไฟห้องแรกด้วย ที่อื่นยังไม่มี มีแต่ตรงโรงรถแค่นั้น กับห้องน้ำ โอเค กลับมาดูที่ตู้ ATM ของเรากันต่อ เราทำเงิน 34 ต่อวินาทีแล้ว เยอะมาก โอเค ได้เงินมา 3,000 โอ้โห ฝั่งนี้จะซื้ออะไรต่อนี่มีแต่ของแพงๆอ่ะ <laughs> ทำไมเขาไม่ลดราคาให้บ้าง มีแต่ของแพงๆ ซิลลิ่ง เราซื้ออะไรดี ขอดูฝั่งนู้น อันนี้มีไฟ ไม่ซื้อแน่นอน ซื้อไม่ได้ อันนี้ก็โอเค อันนี้หมดแล้ว อันนี้เคลียร์ โอเค เราซื้อแบบพวก garage door อะไรอย่างเงี้ยกันไหม เราซื้อแบบเคาน์เตอร์ กับไอ้นี่ cabinet ไม่ได้ ซื้ออะไรบ้าง ไม่ได้ ไม่ได้สักอย่างเลย แพงจัง โอเค อันนี้ก็ showing buyable button มันเป็นนำทางว่าอันไหนช่วย อันไหนซื้อได้ แต่สรุปคือ บางอันก็ซื้อไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้นเราจะซื้อพวกแบบ อันถูกๆอย่าง cabinet อะไรพวกนั้น พวกอย่างเงี้ย ซื้อไปก่อน อันถูกๆก็ซื้อไปก่อน 1,900โอเค garage door อีกอันหนึ่งซื้อได้ โอเค ceiling ราคา 4,000 เปิดได้ไหม โอ๊ย กดอะไรผิด อึ๊บ โอ้โห โอเค เปิดปิดได้ เรากดปิดได้ด้วย โอเค เจ๋ง ฝั่งนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไร กลับไปที่ตู้ ATM ของเรากันก่อน อ่ะ ได้มา 3,000 เราจะซื้อพวกแบบ garage roof เออมีอย่างอื่นน่าสนใจกว่านี้ไหมให้ซื้อ ข้างในน่ะ เราซื้อนี่ไหมหลังคา หรือไฟ ไฟไม่ได้ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้ โอเค แสดงว่าซื้อได้ ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โอเค มา เราก็ซื้อข้างนอกกัน garage roof ชึบ โอเค อันนี้คืออะไรไฟ ไม่พอสักอย่าง ไม่พอแน่นอน 100% เรากลับมาที่นี่กันก่อน โอเค อ่ะ 3,000 ไหนดูสิ parking lot อ่ะ ไฟ มีแบบพวก อ่ะ ซื้อไฟ โอเค อีก 1,100 อันนี้ซื้อไม่ได้ กลับไปก่อน กลับไปเอาเงิน ต้องวิ่งไปวิ่งกลับตลอดเลยเหรอเนี่ย ได้มา 1,100 โอเค ถือว่าได้เยอะ 40 ต่อวินาที ชึบ โอเค แล้วก็ ตรงนี้หมดละ ไม่มีอะไรซื้อเลย แต่อันเนี้ยแพงเกิน ไม่ซื้อแน่นอน 100% โอ๊ย ต้องไปเอาเงินไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เอางี้ก่อน ซื้ออันไหนได้ก็ซื้อไป ฝั่งนี้ซื้อหน้าต่างได้ ก็ซื้อ อันนี้ซื้อหน้าต่างไม่ได้ โอเค ซื้ออะไรไม่ได้เลย กลับไปก่อน โอเค งั้นเราซื้อพวกแบบโซฟาอย่างเงี้ย ไหนดูซิ โอเค ก็ small table หน่อย แล้วก็ window นิดนึง 400 ซื้ออะไรได้บ้าง ไม่ได้เลย โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเก็บเงินได้สักพัก ตอนนี้ผมก็มีเงินทั้งหมด 1,004,747 ครับ ก็มา เดี๋ยวมาซื้อต่อกันเลยดีกว่า ผมค่อนข้างฟาร์มมานานแหละ อันนี้เราซื้อ parking lot เลย เพราะตอนนี้เงินเราพอแล้ว Receive buy ยังแล้วกัน เราซื้อไอ้นี่ได้ไหม ซื้อได้ไหม หรือซื้อไม่ได้ ไอ้มันบอกฟรีอะ ทำไม ไม่ได้ ช่างเถอะแต่เอาว่าเราซื้อฝั่งหนึ่งแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ก่อนกัน 100,000แพงเกิน มา ฟาร์มงานให้ล้านหนึ่งกว่า ได้มาล้านนึง มาเรามาซื้อต่อเลย เราจะเริ่มจากการซื้อกำแพง ประตู อะไรพวกนี้ แล้วก็พื้นด้วย โอเค แล้วก็ ประตู ซื้ออะไรพวกนี้ ประตู ที่นั่ง ที่นั่ง แพงมากแต่อย่างละพันเลย โอเค แล้วก็บันได อะไรพวกนี้ พวกพื้น พวกแบบ fireplace โอเค ซื้อที่นั่งข้างนอก นั่งชิลข้างนอก ซื้อหลังคา ซื้อ floor ซื้อ wall ซื้อไฟ โอเค เราซื้อ bush พุ่มไม้ โอเค ฝั่งนี้หมดแล้ว ต่อไปก็ นี่พื้น ราคา 2,000 โอเค อันนี้เหมือนเป็นสระว่ายน้ำหรือเปล่า ดูอย่างนี้รู้สึกมันเหมือนสระว่ายน้ำเลย ไม่เป็นไร เราต่อกันเลย ซื้ออีก เราซื้อ staircase ด้วย โอเค โห ซื้อไวจนแหลกเลย อันนี้ 4,500 ซื้อกำแพง โอเค เราไปซื้อฝั่ง อุ้ย รู้สึกว่าจะมีบางอย่าง สีเขียวมันคืออะไร เกมพาสหรือ มันจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้น อะไรขอดูสิ basement 3,500 น่าสนใจ ไหนดูซิมันคืออะไร เปิดดูได้ด้วย โอ้โห จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ตั้งแพง ไปพอ ยังไม่เอาตรงนี้ เดี๋ยวจะมาเก็บเงินซื้อทีหลัง พอแพงเกินไม่เอา มันโคตรแพง มา อ่ะ เราซื้อพรมสักหน่อย อ่ะ ทำไมแหลกจัง อ่ะ ซื้อเคาน์เตอร์ ซื้อ couch ซื้อ couch ซื้อกำแพง ซื้อเก้าอี้ แล้วก็ซื้อเคาน์เตอร์ ตรงนี้ อันนี้เป็นบาร์หรือเปล่า ใช่ไหม ซื้อกันนี้ต่อ โอเค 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 แล้วก็ซื้อโต๊ะ ซื้อกำแพง เอ้ย หน้าต่าง ซื้อพรม โอเค ก็ซื้อไฟกับ lamp โอเค แหลกจัง หาก่อนมีอะไรซื้ออีก staircase อีก1,000ไหนดูซิ บันไดชั้น2 โอเค อ่ะ ต่อให้ชั้นนี้เสร็จก่อน แล้วค่อยพอ อ่ะ เราซื้อพวกของซื้ออะไรพวกนี้ โอเค นี่ก็ ซื้อ couch แล้วก็ซื้อ fireplace ด้วยเป็นแบบ ไฟอย่างนี้ แล้วก็ซื้อ ไฟ แล้วก็ซื้อพรม โอเค ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็ซื้อกำแพง ซื้อพวกหน้าต่าง แล้วก็มีซื้อกำแพงอีกรอบหนึ่ง โอเค เหมือนเป็นห้องกั้น อ่ะซื้อโบลิ่ง อ๋อ ไม่โบลิ่งนี่ อันนี้เป็นโซนโบลิ่ง อ่ะซื้อไฟ ซื้อหลังคา ซื้อพวกโบลิ่ง oh my god ทำไมรวยจัง โอเค อ่ะโบลิ่ง statue แบบรูปปั้นโบลิ่งด้วย อันนี้ Goldify อันนี้ใช้ Robux 35ยังไม่เอาเดี๋ยวยัง โอเค ฝั่งนี้ก็หมดแล้ว ยังไหนซื้ออีก นำคิดรู้สึกจะเป็นชั้นล่างแต่ไม่แน่นอน โคตรแพง อันนี้ไปทางไหนได้บ้าง เปิดปิดไฟได้ตรงโน้น อันนี้ประตูหรือเปล่าใช่ไหม โอเค ฝั่งนี้ประตู แล้วข้างล่างมันคือ โอ้ตก โอ้ยตก แล้วตกมาข้างล่าง เดี๋ยวนะ หาทางขึ้นกัน หาทางขึ้นกันนะ ว่าชั้นล่างหมดแล้วผมหาไม่เจอแล้วนะ หาทางขึ้นแป๊บหนึ่งโอเคงั้นเรามาลองซื้อรถเลยดีกว่า เพราะว่าชั้นผมหลังจากที่ผมดูมาผมว่ามันหมดแล้วชั้นนี้ โอเค เปิดลงรถออกมา ซื้อ parking spot อีกที่หนึ่ง แล้วก็มีอะไรให้ซื้ออีกตรงนี้ parking 500,000อ่ะซื้อเลยในงั้นก็พอ บ้านรวยค่ะ อีกที่หนึ่งจะเอาอะไรอีก โอเค พอ1 ล้าน ยัง อ่ะแต่เราซื้อรถกันก่อนเนี่ย มีอะไรให้ซื้อไหม Join Group อ๋อ อันนี้ผมลืมอ่าน Join Group Unlock โอเค มางั้นเราซื้อเนี่ย เราซื้ออันนี้เดี๋ยว โอเค spawn ดูสิ โอ้ น่าสนใจ มีเสียงสตาร์ทด้วย โอ้ แรงจัง อุ้ยขับรถชมบ้านคนอื่น นี่ตัวอย่าง โอ้ spoil หมดเลย spoil ผมครบเลยว่าแบบบ้านเป็นยังไง อันนี้ก็มีบ้านคนอื่น โอ้โห เนินสูงมาก โอ้โห โห lag มาก ตอนนี้ ไม่รู้ทำไมโปรแกรมมัน lag เดี๋ยวลงไปก่อน ลงไปก่อน ลงไป ลงมาหา โอเค มาละ โอเค ก็อีกที่หนึ่งเอาไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เงินเหลือ600 <laughs> เงินเหลือ600ตอนแรกเหลือล้านหนึ่งอยู่เลย โอเค โอเค นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยว EP นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า เราซื้อเยอะมาก แล้วก็เรา complete ชั้นหนึ่ง เราซื้อชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แปลว่าคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ค่ะ บ๊ายบาย